เด็กไทยจริงๆอ่ะศักยภาพดีมาก เป็นเรื่องที่น่าเสียดายละกันในประเทศไทยคือโอกาสมันน้อย
ในการเข้าเรียนเขาในแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย คนต่อคลาสเขามีเป็นร้อยร้อยอ่ะอยากเอาอาจารย์ระดับนั้นมาสอนเด็กๆคนไทยไปยุโรปบางทีเราก็ยังแทบไม่มีโอกาสเข้าถึงเขาได้เลย การทำ festival แบบนี้เมืองไทยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ที่สำคัญที่สุดคือได้เล่นกับอาจารย์ คือแบบเราจะได้เล่นกับนักดนตรีระดับโลกแบบข้างๆอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์-พิชญภา เหลืองทวีกิจค่ะ เมย์เป็นนักไวโอลินค่ะ
สวัสดีครับ สนุข บุนปานครับ เป็นนักฟลุต
เมย์เริ่มเรียนไวโอลินตอนอายุประมาณ 6 ขวบค่ะ ตอนนั้นพี่สาวก็คือเล่นเปียโนก่อน แล้วเราก็แบบได้รู้จักกับไวโอลินตอนที่พี่สาวเขาเล่นเปียโน เพราะเราก็แบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วเราก็เห็นคนเล่นไวโอลินแล้วก็รู้สึกชอบเครื่องนี้แบบเฮ้ยมันน่าเล่นดูเท่มากเลย เมย์ก็เข้าได้ทุนของโรงเรียนนานาชาติ ข้อจำกัดทุนก็คือเราต้องแข่งขันแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแข่งขันมากขึ้นเราก็ต้องซ้อม พอซ้อมมากขึ้นเราก็เหมือนให้เวลากับตรงเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำตรงนี้ได้ดี เราเลยคิดว่าโอเคงั้นเรามาทางนี้ในช่วงตอนนั้นอยู่ช่วงม.ต้น พอเราเริ่มรู้ตัวแล้วเราก็ตัดสินใจที่จะเข้าเตรียมอุดมดุริยางคศิลป์ค่ะของที่มหิดลค่ะ เรียนม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยเราก็ ตัดสินใจอยากไปเรียนเมืองนอก ใช่แล้วก็เมย์ก็ไปเรียนต่อที่ประเทศเยอรมันค่ะ
ของหนุกคือพ่อกับแม่ให้เรียนเป็นงานอดิเรกเหมือนกัน ตอนแรกน่าจะไปเรียน recorder กลุ่มก่อน เรียนเป็นกลุ่ม แล้วหลังจากหมดคอร์สเขาก็ถามว่าแบบอยากจะเปลี่ยนไปเล่นเครื่องอื่นไหมพี่ที่เป็นญาติเรียนไวโอลินอยู่แล้วกับเปียโนเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่อยากซ้ำ <laughs> ก็เลยเลือกเรียนฟลุตแล้วก็เรียนมาเรื่อยๆครับหนุกเรียนโรงเรียนทั่วไปจนถึงมต้นเหมือนกัน แล้วก็ไปเข้ามปลายที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลเหมือนกัน เป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง
ที่มหิดลเนี่ยดนตรีเราก็เรียนแบบวิชาดนตรีที่เขาไม่ได้มีสอนในโรงเรียนปกติ มันเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็ละเอียดมากขึ้น เราก็เลยได้ซ้อมมากขึ้นด้วย เริ่มรู้ตัวว่าแบบยังต้องพัฒนาอีกอะไรเงี้ย
ตอนที่เราเรียนแรกๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบมันต้องเล่นเพลงอะไรบ้างแล้วก็ครูให้เล่นอะไรเราก็เล่นไปเรื่อยแบบมีเพลงป๊อปคุ้นหูมาบ้างปนๆอะไรเงี้ยแต่พอ เราจริงจังมากขึ้นอะครับพอเรียนดนตรีคลาสสิกอะมีโจทย์ว่าแบบว่าเราจะต้องทำเพลงนี้เราต้องเล่นเพลงนี้ได้ถ้าเราอยากจะเป็นนักดนตรีจริงๆมันเหมือนแบบเป็นตัววัดระดับนิดนึง
คือทุกคนก็คือไม่ใช่เล่นไวโอลินอะไรเงี้ยคือมีดนตรีไทยมีแจ๊สมีคลาสสิกทุกมันผสมไปหมดเลยค่ะแต่เราก็ต้องเรียนตอนที่อยู่ pre-college เนี่ยไอเตรียมอุดมเราก็ต้องเรียนดนตรีไทยด้วยนะต้องเล่นระนาดเล่นตีฆ้องเป็น basic ที่เป็นหนึ่งในวิชาที่เราต้องเรียนด้วย
เปียโนด้วย แต่เรียนเป็นกลุ่ม ดนตรีมันไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียวแต่สุดท้ายแล้วมันจะ relate กับ art อื่นๆแน่นอนไม่ว่าจะเป็นภาพวาดในยุคสมัยนั้นเรื่องของการเล่นดนตรีอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราเล่นโน้ตได้แล้วมันจบเนาะมันเป็นเรื่องของการตีความเหมือนเพลงหนึ่งเพลงอ่ะคน10คนจะเล่นเพลงเดียวแล้วมันเหมือนกันทั้ง10คนอ่ะอันนั้นไม่ใช่ดนตรีละอันนั้นมันคือ programming คือดังนั้นการที่เรารู้ประวัติศาสตร์รู้ทฤษฎีอ่ะมันเป็นตัวแปรหนึ่งที่มันจะทำให้เราแบบตีความเพลงได้ดีขึ้นเข้าใจเพลงได้ดีขึ้นแล้วก็เล่นเพลงออกมาได้เป็นเวอร์ชั่นของเราเองแบบที่เราเข้าใจนักแต่งเพลงบางคนคือเขาเห็นภาพแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเขา inspire เขาแต่งเพลงเพื่อให้แบบเข้ากับภาพนี้หรือว่ามีนักแต่งเพลงบางคนที่แบบ ฟังกลอนอันนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ย inspire ก็แต่งเพลงเพื่อแบบให้มันเข้ากับกลอน
คือหน้าที่ของดนตรีในแต่ละยุคสมัยมันก็แตกต่างกันออกไป มันก็สัมพันธ์กับ สังคมต่างๆ ประวัติศาสตร์ อย่างเช่นยุคบาโรกอะไรเงี้ย
ใช่ ดนตรีมันไม่ใช่ความบันเทิงเนาะเมื่อก่อนอย่างยุคบาโรกมันเป็นดนตรีเพื่อพระเจ้าใช่แล้วพอขยับมานิดนึงมันก็กลายเป็นแบบสิ่งที่เป็นความบันเทิงของคนในวัง
อือฮึ
ชนชั้นสูงใช่ไหมก่อนที่มันจะค่อยกระเถิบมาถึงคนทั่วไปจริงๆเหมือนดนตรีคลาสสิกในไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันแบบอาจจะยังไม่แพร่หลายมากแต่สำหรับในเมืองนอกอะไรเงี้ยมันคือเหมือนเราไปฟังเพลงป๊อปอะ
คือในช่วงที่เรียนมหิดลเราก็มีโอกาสได้เขาเรียกว่า master class กับอาจารย์ที่มาจากประเทศเยอรมันบ้างจากทั่วโลกเลย แล้วเราเหมือนได้รับรู้ว่าแบบเฮ้ยเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะมันยังไม่พอเราตัดสินใจไปต่างประเทศดีกว่า แล้วก็ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเขาสนับสนุนดนตรีมากๆแล้วมีคอนเสิร์ตมีอะไรกิจกรรมเกิดขึ้นมากมายเลย มีโอกาสสำหรับเราในการแสดงในการพัฒนาแล้วก็ในการเปิดหูเปิดตา เราก็เลยไปเรียนที่เยอรมัน ตอนอายุ18ค่ะ ตอนป.ตรีแล้วก็เรียนป.โทต่อที่เยอรมันแล้วถึงตอนนี้ก็ทำงานค่ะ
ต่างกันนิดนึงตรงที่สมัยนั้นไวโอลินอ่ะมันค่อนข้างแบบมีตัวเลือกเยอะเพราะว่าในไทยคนมันเล่นเยอะใช่ไหมครับแต่อย่างฟลุตเนี่ยสมัยก่อนมันไม่ได้มีโอกาส master class master class ก็คือเหมือนเราไปเข้าคอร์สสั้นๆกับอาจารย์ที่เข้ามาอาจจะได้เรียนครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรเงี้ยแล้วสมัยนั้นคือคนที่มาจากเยอรมันนี่ไม่ต้องพูดถึงมันแทบไม่มีใครมาเลยอะไรเงี้ยเหมือนเวลาไปเรียนกับอาจารย์ที่อเมริกาหรือที่อื่นอ่ะมันก็ดีแต่มันก็รู้สึกว่าแบบมันยังไม่ใช่อะไรที่เรารู้สึกว่ามันแบบเราชอบอะไรเงี้ยจนได้ไปเจออาจารย์ที่เยอรมันคนหนึ่งแล้วก็แบบชอบมากก็เลยแบบตัดสินใจไปเรียนปโทต่อที่นู่นอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่เราจะถูกเรียนมาถูกสอนมาให้ว่ามันต้องทำแบบนี้แต่เราอ่ะไม่ได้เข้าใจว่าทำไมเรารู้แค่ว่าต้องทำแบบนี้แต่พอหนุกไปเรียนกับอาจารย์คนเยอรมันคนเนี้ยคือเขาแบบอธิบายได้หมดเลยว่าที่ต้องทำแบบเนี้ยเพราะอะไรมันมีเขียนอยู่ในหนังสือที่มันเขียนไว้ตั้งแต่ปี1800อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนั่นนะคือสาเหตุที่หนุกชอบหนุกรู้สึกว่าหนุกไม่อยากรอให้คนมาคอยบอกว่าแบบ ต้องเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้สิหนุกอยากคิดได้เองเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเนี่ยจนถึงตอนนี้ที่เราอายุแบบ30แล้วอะไรเงี้ยจะรอให้อาจารย์มาสอนว่าเราจะเล่นเพลงยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ย คิดว่าพอเราไปอยู่ตรงนั้นนะหลายๆสิ่งที่เราเคยได้เรียนแค่จากประวัติศาสตร์ดนตรีที่เราเรียนตอนอยู่ไทยอ่ะมันไม่เห็นภาพไงพอเราไปอยู่ที่นู่นอ่ะไอ้สิ่งนี้ที่เราดูในสไลด์อ่ะนี่คือได้เห็นของจริงแล้วเราถึงได้แบบเข้าใจ
หรือแบบไปบ้าน composer อะไรเงี้ยไปอยู่ที่แบบที่เขานั่งทำงานนั่งเขียนงานแต่งเพลงเนี้ยแล้วเข้าไปโอ้บรรยากาศมันเป็นอย่างนี้หน้าต่างมันเป็นวิวแบบนี้โอ้บรรยากาศมันดีจังเลยเออตอนที่เขาแต่งเขาน่าจะมีอารมณ์ประมาณนี้เนาะหรืออะไรเงี้ย
แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าสำคัญคืออาจจะเป็นเพราะว่าที่อยู่ที่นู่นอ่ะมันเปิดเยอะขึ้นแหละนักฟลุตหลายคนที่แบบเมื่อก่อนเราเคยได้แค่ฟังเขาจากซีดีอ่ะเฮ้ยเราสามารถไปฟังไลฟ์ได้แล้วเราไปฟังเขาเล่นสดๆในคอนเสิร์ตหรือดีไม่ดีเราแบบเราได้คุยกับเขาพี่เคยได้ไปนั่งกินข้าวกับนักฟลุตที่ตอนนี้คือแบบเป็นคนดังระดับโลกอ่ะแล้วคือแบบคือคนนี้คือที่สุดในโลกแน่นอนซึ่งชีวิตนี้คือไม่คิดว่าแบบจะมีโอกาสอะไรเงี้ยก็เลยได้เห็นวิธีคิดเขาด้วยว่าเฮ้ยจุดที่พระอะไรที่มันทำให้เขาไปอยู่ในจุดที่แบบเรียกได้ว่าสูงสุดในอาชีพนี้แล้วอะไรเงี้ย เขาเอาเพลงซิมโฟนีบทหนึ่งของบรามส์ตอนนั้น แล้วเขาก็ให้ทุกคนอะจำโน้ตแล้วก็ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อะจริงๆในใจตอนนั้นคือแบบจะจำได้ยังไงเพลงมันความยาว40นาทีอะมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันทำได้จนแบบไม่อยากเชื่อแล้วนอกเหนือจากจำโน้ตคือเราต้องแบบเขามีการ choreograph เล่นไปด้วยโยกไปด้วยซึ่งแบบมัน <laughs> จริงๆคือแบบมันไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่คืออีทีมเนี้ยมันทำขึ้นมาได้จริงๆแล้วแบบเอาเพลงแจ๊สแทรกเข้ามาเอาเพลงนู่นนั่นนี่แทรกเข้ามาจนตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆดนตรีคลาสสิกมันแบบมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดขนาดนั้นนะมันก็ยังทำอย่างอื่นได้แล้วคอนเสิร์ตนั้นอ่ะคนเยอะนะ
คนเล่นอยู่ข้างๆเราเงี้ยพอเราเป็นคนดูในฐานะคนดูเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราได้ซึมซับหรือเข้าถึง
มันได้ take part จริงๆ
ได้ take อะเราได้รู้สึกแบบลมหายใจเขาเป็นไงความรู้สึกเขาตอนนั้นตอนที่เขาเล่นนะ concentration แบบโหแบบมัน คนละ feel กับที่แบบเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบคนเล่นอยู่บนเวทีไกลๆ การสื่อสารมันก็ต่างกันเยอะเลย
ตอนเรียนมันมีวิชาหนึ่งที่แบบพี่อะไปลงซึ่งแบบเป็นสิ่งที่แบบยากนิดนึงมันเป็นการเรียนที่เหมือนแบบเราต้องพยายาม adapt ดนตรีคลาสสิกให้เข้ากับยุคปัจจุบันเนี้ยคือ goal คือทำยังไงให้คนมาดูดนตรีคลาสสิกเพราะว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะยุโรปมันก็กำลังประสบปัญหาเหมือนกันว่าคนดูมันน้อยลงเพราะว่ามันเคยเป็นสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันก็จริงแต่มันคือรุ่นปู่รุ่นทวดเรามันก็จะมี part ที่ให้ทำไอเดียแปลกๆเพลงส่วนใหญ่อะครับมันจะมี element ของการเต้นอยู่เนาะมันเป็นความบันเทิงมันคือการเต้นรำในวัง แล้วตอนนั้นที่หนุกทำอ่ะหนุกก็ทำเสนอโปรเจกต์ว่าเนี่ยหนุกอยากทำดนตรีพวกเนี้ยแล้วให้คนมาเต้นจริงๆในคอนเสิร์ตคือให้คนดูเต้นซึ่งตอนนั้นอาจารย์ก็ feedback กลับมาว่า ไอเดียดีมากแต่แล้วถ้าคนดูไม่อยากเต้นทำยังไงอะไรเงี้ยอนกก็เลยลองมา adapt ซึ่งทำที่ไทยไปทำกับเมย์ก็คือเล่นเพลงเต้นนี่แหละแต่ว่าเราให้นักเต้นมาเต้นไปด้วยระหว่างที่มีเพลงอะไรเงี้ยครับ แต่จริงๆอ่ะพอมามองย้อนกลับไปอะเด็กไทยจริงๆอ่ะศักยภาพดีมากแล้วเราเป็นสายที่แบบเราถูกสอนมาว่าแบบ1 2 3 4 5แล้วเราทำตามอะไรเงี้ยนะมันสามารถพัฒนาได้เร็ว อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายละกันในประเทศไทยคือโอกาสมันน้อยตอนที่อยู่ในยุโรปอ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า master class อ่ะนักดนตรีดังๆทั้งนั้นที่แบบเราสามารถแบบโอเคอาทิตย์นี้เราลาเรียนมหาลัยเพื่อไปเข้าคอร์สกับเขาได้หนึ่งอาทิตย์มันง่ายมันคือการเข้าถึงที่ง่ายมากการเรียนดนตรีอ่ะยิ่งเราได้ input เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีโอเคเรามีอาจารย์ที่เราเรียนด้วยคนหนึ่งเรียนไปตลอดใช่ปะแต่ว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะ เรียนรู้จากอาจารย์คนนี้แค่คนเดียวดนตรีมันต้องการความหลากหลายมันต้องการความเห็นอื่นๆเพื่อที่สุดท้ายแล้วอะเราจะได้เป็นนักดนตรีที่เป็นตัวเองจริงๆใช่ไหมเราไม่ได้ต้องการเป็นอาจารย์เราหมายเลขสองอะไรเงี้ย คือเราอยากทำอย่างที่บอกโปรเจกต์ที่มัน innovative ขึ้นนิดนึงเอา element อื่นๆมาผสมอย่างเช่นว่าที่บอกว่ามีเต้นในคอนเสิร์ตเราเคยทำคอนเสิร์ตที่เล่นเพลงที่มันเกี่ยวกับภาพวาดแล้วก็ให้คนดูได้วาดภาพในคอนเสิร์ตไปด้วยระหว่างฟังเพลงว่าเขาเห็นภาพอะไรหนึ่งครั้งต่อปีพยายามเชิญอาจารย์เก่งๆมาสอนเด็กที่ไทยแล้วก็เราก็จัดให้เลยหนึ่งอาทิตย์ได้หลายๆครั้ง
ปีก่อนๆเราก็เชิญอาจารย์มาแค่คนหนึ่งปีละคนปีละคนแต่ปีนี้เราเชิญมาทั้งหมด3ท่าน ซึ่งเป็นอาจารย์เครื่องสายเป็น professor สอนไวโอลิน professor สอนวิโอลาแล้วก็สอนเชลโลอยู่ที่เยอรมันอย่างนักไวโอลินเนี่ยก็คือสอนอยู่ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ชื่อ professor Eric Schumann ในการเข้าเรียนเขาในแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลย คนต่อคลาสเขามีเป็นร้อยร้อยอ่ะเพื่อที่จะแบบรอที่เดียวอ่ะ แล้วก็ professor Viola ก็คือเป็น professor ที่
เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้ากลุ่มด้วยคือหมายถึงว่านอกจากจะเป็นอาจารย์แล้วเขายังเป็นหัวหน้ากลุ่มวงที่โอเปร่าที่เดรสเดน
สอนหัวหน้าภาค หัวหน้ากลุ่มอ่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือเป็น professor เชลโลซึ่งคนนี้ก็คือ เขาดังเรื่องการเล่นโซโล่มากๆแล้วก็สามารถเล่น chamber คือทัวร์ทั่วยุโรป แล้วคือเราก็แบบอยากเอาอาจารย์ระดับนั้นมาสอนเด็กๆคนไทยเพราะว่าเรารู้ว่า อยู่ไปยุโรปบางทีเราก็ยังแทบไม่มีโอกาสเข้าถึงเขาได้เลยแต่ว่าคราวนี้เรา เนี่ยโอกาสตรงเนี้ยเอามาเมืองไทยแล้วเด็กๆได้เข้าถึงเขาได้ง่ายกว่าแล้ว การทำเป็น festival เนี่ยเด็กๆได้เรียนทั้งหมด3ครั้งแล้วก็ได้เรียนได้เล่น chamber music เล่นเป็นกลุ่มกับเขาด้วย แล้วก็ได้ดูอาจารย์เล่นคอนเสิร์ตอีกอะไรเงี้ยคือในการทำ festival แบบเนี้ยเมืองไทยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
ก่อนหน้านั้นเราจะทำสเกลแค่แบบว่าเป็นแคมป์คือหมายถึงว่ากินนอนในนั้นเลยมีนักเรียนได้เต็มที่ก็อย่าง12คนเรียนกันหนึ่งอาทิตย์
จริงๆในหนึ่งอาทิตย์มันสามารถมีกิจกรรมอื่นๆได้อีกนะแล้ว พอเราอยู่ในวงออเคสตราเนี่ย skill การเล่นวงก็สำคัญ ไม่ใช่แค่โซโล่นั่นแหละเมย์ก็เห็น ตามจุดตรงนี้แล้วก็เลยคิดว่าปีต่อๆไปเนี่ยอยากเชิญอาจารย์หลาย ๆ เครื่องมา ก็เลยเชิญอาจารย์เชลโลแล้วก็อาจารย์ไวโอลามาเพื่อที่เด็กที่เข้ามาในค่ายเนี่ยสามารถเล่นด้วยกันเป็นวงได้ด้วย
มันไม่ใช่แค่เทคนิคของการเล่นแต่มันคือไอเดียของการตีความดนตรีดังนั้นไม่ว่าจะเล่นเครื่องอะไรอ่ะอย่างน้อยไปฟังเขาสอนอ่ะมันก็ได้ความรู้แล้วอะไรที่สำคัญที่สุดคือได้เล่นกับอาจารย์คือแบบเราจะได้เล่นกับ นักดนตรีระดับโลกแบบข้างๆอะไรเงี้ยถ้าถามเราก็คือเหมาะสำหรับคนทุกคนอะไรเงี้ยนะครับที่แบบชอบดนตรีคลาสสิกอะไรเงี้ยโอกาสหาฟังแบบยากแล้วก็แบบได้มาฟังใกล้ๆแล้วเราไม่ได้จัดในฮอลล์ที่ใหญ่มากเราเป็นฮอลล์ที่แบบ ไซส์ค่อนข้างกำลังดีมันก็จะไม่ได้ดูไกลมากเลยครับเครื่องก็แพงมากคนที่ไม่ใช่นักดนตรีแต่ชอบดนตรีคลาสสิกก็คือ ได้ดูคอนเสิร์ตคุณภาพที่แบบราคาบัตรคือค่อนข้างย่อมเยาเหมาะกับทุกคนหรือว่าคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยฟังดนตรีคลาสสิกแต่ว่าแบบอยากจะลองเริ่มฟังอะไรเงี้ยครับเราพยายามจัดโปรแกรมที่แบบหาฟังยากในไทยด้วยคือไม่ใช่เพลงที่แบบคุ้นหู
อยากมาฟังดนตรีอยากมาเข้าคลาสอยากมา ซึมซับประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือเป็นใครก็ได้แค่เดินเข้ามา register เข้ามาฟังเราอยากให้ทุกคนมาพอคุณมานั่งฟังปุ๊บคุณจะได้ไอเดียกลับไปแล้วอาจจะแบบเฮ้ยอยากลองมาฟังดนตรีคลาสสิกมากขึ้นแล้วก็อาจจะชวนเพื่อนๆมาลอง ซึมซับตรงนี้ซึ่งจุดๆนี้มันจะสามารถทำให้ดนตรีคลาสสิกในประเทศไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นไปก็คือเป็นการ support และช่วยเหลือกัน
ครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมงานของพวกเรานะครับ Bangkok International Chamber Music Festival ปี 2025 ซึ่งจัดเป็นปีแรกนะครับ วันที่ 10 ถึง 16 สิงหา ที่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสามารถติดตามตารางงานตารางการเรียนการสอนแล้วก็คอนเสิร์ตได้ผ่านโซเชียลมีเดียของพวกเราคลังจุดคุนส์นะครับ แล้วก็สามารถจองบัตรกันเข้ามาได้เรามีตัวเลือกหลากหลายมีทั้งแบบบัตรที่ สามารถเข้าได้ทุกกิจกรรมเลยหรือว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากดูคอนเสิร์ตอยากฟังแค่เรียนเราก็มีบัตรสำหรับฟังคอนเสิร์ตอย่างเดียวไม่อยากฟังการเรียนการสอนก็มีสำคัญที่สุดน้องๆทุกคนที่อายุต่ำกว่า 22 สามารถเข้าดูการเรียนการสอนได้ฟรีก็อย่างที่บอกก็คืออยากให้ทุกคนมาร่วมแชร์ประสบการณ์ไปพร้อมๆกับเราใน1อาทิตย์นี้